สวัสดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วเสียงแจวแจวจากสาวพิมพ์อุดร to UK เนาะจ้าเนาะพี่น้องเป็นยังไงทุกผู้ทุกคนสำบายดีกันอยู่เนาะจ้าเนาะสาวพิมพ์กะสบายดีจ้า Hello everybody, my fan, my friend all over the world. Welcome to Pim Pim Channel. <laughs> Thank you for visit me. Okay, everybody, how are you? I am fine. <laughs> Today I'm not work much. I go to work only 2 hours, just office cleaning. Eh? Come back home. I could ask anybody come to help me and <laughs> paint my chair outside, to sit outside in front garden. <coughs> All colored peel off. I got to every year I have to paint them. Let's see my skill. <laughs> Normally it's my husband do it, but he not finish. I got to finish it. Only one left, <laughs> only one chair left. He do one chair last night. นั่นแหละจ้ะพี่น้องสาวพิมพ์ก็เลิกงานมาเนาะครับเฮ็ดงานแค่2ชั่วโมงเองมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะเฮ็ดงานทำความสะอาดออฟฟิศเนาะจ้ะเนาะ2ชั่วโมงจ้ะกลับมากะผัวเฮ็ดบ่แล้วพี่น้องผัวเฮ็ดบ่แล้วสาวพิมพ์ก็ต้องเป็นคนเฮ็ดต่อเนาะค่ะเนาะผัวเฮ็ดอันหนึงสาวพิมพ์ก็ต้องให้มันเฮ็ดให้มันแล้วมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ <coughs> นั่นแหละค่ะ มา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 ซอยสาวพิมพ์แหน่เด้อพี่น้อง <laughs> อย่าฝ่าเบื่อสาวพิมพ์เด้ออย่าฝ่าเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อฮักฮักสาวพิมพ์แหน่เด้อจ้าเด้อ <laughs> บ่มีอิหยังมากมายเนาะค่ะเนาะ3มื้อแล้วก็บ่ได้ลงคลิปเนาะค่ะเนาะสาวพิมพ์ก็หาแนวมาลงเนาะจ้ะเนาะจังใดก็อยู่เป็นหมู่สาวพิมพ์แหน่เด้อพี่น้องเด้ออย่าหนีจากเด้ออย่าแล่นหนีจากเด้อดึงแขนลากแขน พวกเจ้าสิไปไสก็ลากแขนสาวพิมพ์ไปนำแหน่จ้ะ <laughs> ให้ไปนำแหน่ให้ไปนำแหน่ <laughs> มาจ้ามาเว้าหลายมันยาวมันยืดเนาะพี่น้อง อันแต่ว่าอันนั้นที่แน่ๆสาวพิมพ์อยากถามว่าอันโอ้ยว่าแล้วให้เว้าพื้นผัวแหน่เถาะเว้าพื้นผัวข้อยดอกเนาะจ้ะเนาะอันบ่ได้เว้าพื้นผัวผู้อื่นดอกเนาะจ้ะแต่ว่าคันเว้าให้ฟังแล้วก็ย้านอย่าจิกย้านสับอันสาวพิมพ์เด้อล่ะ <laughs> อันเว้าให้ฟังก็ฟังซื่อๆเด้อพี่น้องอย่าตอดเด้อ <laughs> ผัวพวกเจ้าเป็นคือผัวข่อยบ่ผัวพวกเจ้าเป็นคือผัวข่อยบ่เงือดเงือดอันภาษาอันงานส่ำนี้เฮ็ดบ่แล้วเฮ็ดอิหยังก็ต้องให้ซอย เป็นตาหน่ายเป็นตาหน่ายกันยังว่ากันยังว่า อันจริงๆเนี่ยมันน่าสิแล้วตั้งแต่มื้อวานนี่เด้ เพิ่นกะกลับมาจากเฮ็ดงานเนาะ เพิ่นก็เว้าแต่โดนแล้วล่ะว่าสิทาสีเก้าอี้ สิทาสีเก้าอี้ ที่ไหนได้ อัน ถ้าให้เมียเฮ็ด โอ้ย เงิดหลาย ทำท่าเป็นคือๆ ดอกมื้อคืนนี่ มื้อวานนี่ มันกระตือรือร้น ไปๆ มาๆ เจ้าจ่มให้สาวพิมพ์ว่านี่แหม ฉันเฮ็ดงานเบิดมื้อ ก็ยังได้มาเฮ็ดงานทางบ้านอยู่ ซั่น เอา <laughs> กูก็บ่ได้ให้มึงเฮ็ดเด้ล่ะ ซั่นดอกว่า มึงเสนอหน้าเอง กูละเงิดมึงแฮง ซั่นดอกว่า <laughs> บอกว่าเอาไว้ให้ละสิเฮ็ดดอก ซั่นดอกว่า สาวพิมก็ไปเฮ็ดงานเนาะ เฮ็ดงานทำความสะอาดอยู่เบิดมื้อ ข้อยก็เฮ็ดงานเมื่อยว่าซั่น ว่าซั่น โอ้ย นั่งอยู่ออฟฟิศซื่อๆ ก็เมื่อยก็โพดแล้วล่ะ ซั่นดอกว่า บ่พอไปอันเผาแล้วบ่ ซั่นดอกว่า <laughs> ด่ากันในมื้อคืนนี้ <laughs> ซังเว้ย เฮ็ดอีหยังก็จอบให้ซอย ภาษาเฮ็ดแนวกิน คันว่าไปเฮ็ดแนวกินจั่งซี้ มาซอยแหน่ ซั่น ซอยอิหยังอะ ซอยล้างถ้วยพะนะ ฟังมึงผัวข้อยดู เฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ด ให้เฮ็ดนำ นาย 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 บุญข้อยมาหลายคักแท้พี่น้อง <laughs> ข้อยบ่อยากว่าบาปดอก ข้อยบ่อยากว่ากรรม มันสิเป็นบาปเป็นกรรมนะ คิดในทางที่ดีเอาเนาะจ้ะเนาะ มันจั่งบ่เศร้าเจ้าของ มันจั่ง จิตเจ้าของมันจั่งบ่เศร้าหมองเนาะพี่น้องเนาะ บุญหลายจั่งได้พ้อเขา <laughs> ก็สิหลายตั๊วเนาะ ไผสิย่างอันมาพ้อกันได้ ตั้งแต่อันมาอยู่นี่ก็ขี่รถมาบ่ได้พี่น้องเอ้ย ต้องได้ขี่เครื่องมา สิแม่นบุญตั๊วบ่ พี่น้องว่าบ่ ว่าบ่ ว่าบ่ <laughs> อันให้มาอัน ว่าให้หมู่มาอันทาสีซอย เพิ่นมาจ่มให้หมู่ฟังเนาะพี่น้อง สาวพิมพ์แหม จะว่าสาวพิมพ์เด้อ หาแนวเว้าสู่ฟังซื่อๆ นี่ดอกว่า <laughs> บ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ผัวมันก็เหี่ยวฝืด คือเพิ่นว่าหั่นบ่ <laughs> มาที่นี่อัน ทาสีเก้าอี้แล้ว แล้วสิแม่นทาสีขอบหน้าต่างเด้บัดนี้สาวพิมพ์ อันมีตั้งแต่สาวพิมพ์เฮ็ดเด้น่ะ ทาสีประตู ทาสีขอบหน้าตรงหน้าต่างจั่งซี้ บัดหาเพิ่นเฮ็ดเทื่อเดียวหนึ่งเขาจ่มว่าซั่น แปดแปด พี่น้องเอ้ย ผัวสาวพิมพ์น่ะ เงิดหลาย เงิดหลาย จ่มคือๆ จ่มก็ซ่างแล้ว บ่เว้านำแล้วสาวพิมพ์มื้อคืนนี่ ซัง ก็ยังว่าไปเฮ็ดเล็บ ไปเฮ็ดเล็บ ยังสิให้อันมาทาสีซอยอยู่บัดนี้แหม โพด ทารอบแรกแล้วแล้ว <coughs> ก็สิถ่ามันหันแห้งจักหน่อยก็สิมาทารอบที่สองเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้สิแล้วแล้วนี่ คันทารอบเดียวมันก็บ่งาม มันยังเป็นอืดลืดอยู่แหม ต้องทาหลายหลายรอบ มันเป็นสีดำ สีดำคือสีขอบหน้าต่างนั่นแหมพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาซอยสาวพิมพ์แหน่เด้อ <laughs> มาซอยหยัง มาซอยฟังสาวพิมพ์จ่มแหน่ <laughs> นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ อันรอบหนึ่ง รอบแรกแล้วไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวอันจั่งใดค่อยคุยกันเนาะจ้ะ เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง เสร็จแล้ว I'm done now. Have a look, everybody. Looks good. เป็นจั่งใดพี่น้อง ผู้ใดอันทาสีเป็น บอกสาวพิมพ์แหน่ โอบ่คะ โอบ่ <laughs> โอบ่จ้า ฝีมือค่ะ ฝีมือบ่ <laughs> หลังจากกันนั่นแล้ว คันว่างยามใดก็สิได้ทากรอบหน้าต่างเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่ สีมันเริ่มออกอีกแล้วจ้ะ สีเริ่มแตกอีกแล้วค่ะ ทุกปีสาวพิมพ์ก็ต้องทาสีเนาะค่ะเนาะ ก่อนทาก็ต้องเอาอัน อิหยังก่อคะ กระดาษทรายเนาะค่ะเนาะ เป็นไอ้นั่นเนาะค่ะ กระดาษทรายมาขัด ขัดสีเก่า สีเก่าออกเนาะค่ะเนาะ ขัดนำขอบหน้าต่างจ้ะ เห็นบ่คะ ฝีมือสาวพิมพ์ทั้งนั้นเด้อค่ะนี่ สิบอกให้เด้อ ถึงสิบ่เพอร์เฟกต์ แต่ก็พอได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ประตูนี่ก็คือกันพี่น้อง สาวพิมพ์ก็สิ เห็นบ่ สิได้อัน เอากระดาษทรายมาเจียออกนะคะเนาะ เจียออกแล้วก็ทาสีเพิ่มนะคะเนาะ จริงๆนะว่าสิพากันเปลี่ยนอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าจักยามใด นี่ตั้งแต่สาวพิมพ์ทาเด้อนี่ค่ะเด้อ สาวพิมพ์เป็นคนทานะคะนะ สี <laughs> นั่นล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ขอบคุณเด้อจ้าเด้อ สาวพิมขอขอบคุณทุกการติดตามและเข้ามารับชมสาวพิมเนาะค่ะเนาะ มาเป็นหมู่สาวพิมเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะ ผู้ใดหมู่เก่าหมู่ใหม่ก็ได้ เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ให้สาวพิมนำแน่เด้อจ้าเด้อ บ่แชร์ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ แชร์ได้ก็ดีคือกันจ้ะ แต่ว่ามันก็บ่มีสาระอิหยังมากมายเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมเด้อค่ะ Subscribe ให้สาวพิมนำแน่ พอให้สาวพิมได้มีกำลังแรงใจหาคลิปมาป้อนพี่ป้อนน้องเนาะจ้าเนาะ ถึงเนื้อหาสิบ่ดีคือหมู่ กะสาวพิมก็สิพยายามเนาะค่ะ ความพยายามของเฮาอยู่ไสมันก็ต้องมีผลสำเร็จอยู่ตรงนั้นเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณอีกเทื่อเด้อค่ะเด้อ อยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อ See you everybody. Thank you very much for visit my channel, okay, my vlog or whatever. Thank you, thank you for like and support if you come in. Thank you very much. I see you next clip or my friend. Take care, stay safe everyone. Thank you very much from me again. See you later. Bye.